มาเป็นเพื่อนนะคะมาเป็นเพื่อนเสร็จมาเป็น เอ ที เอ็ม ให้เราด้วยเวลาเงินไม่มีกด เอ ที เอ็ม จากธนาคารอะไรคะ
แม่
มารดา mother เขาภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรลูก
มารดาค่ะ Mother Father
เอ่อ mother father ก็คือเอ่อ mother bank ใช่ไหมคะ mother bank อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ที เอ็ม อันนี้ไม่มีวันปิดใช่ไหมลูก
ค่ะ
กดเท่าไหร่ก็ต้องให้ด้วยไม่มีเงินฝากด้วยนะ
ค่ะ
ไม่มีเงินฝากกดเท่าไหร่ให้ตลอดใช่ไหมคะรหัสก็ไม่ต้องใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้รหัสคำเดียวว่าแม่นะคะ
<laughs> ค่ะ
เออนะจ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระคุณท่านยิ่งใหญ่จะลบหลู่ทำอะไรก็ให้ระลึกอยู่เสมอว่าวันหนึ่งพอเรามีลูกเนี่ย
ค่ะ
จิตใจของเราก็จะรู้ว่าแม่นั้นรักเราแค่ไหนพ่อนั้นรักเราแค่ไหนนะคะโดยเฉพาะผู้เป็นแม่เนี่ย เขาเรียกอะไรมีคุณอเนกอนันต์อุ้มท้องเราต้องเก้าเดือน อยู่ในท้องคุณแม่มาเก้าเดือนทั้งกินทั้งอยู่กับคุณแม่มานี่เก้าเดือนคลอดออกมาคุณแม่ก็ดูยามเจ็บยามไข้ทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดอาจารย์ให้ทุกท่านเนี่ยระลึกถึงพระคุณท่านนะคะพระคุณของแม่นั้นปานฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดอยู่ที่ลูกดุจดวงใจนะอาจารย์ต้องบอกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมารับสายต่อลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
อยากดู ค่ะเอ่อเจ็ดพฤษภาค่ะ เอ่อสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
วันอะไรคะ
เกิดวันอังคารค่ะ
อายุค่ะ
อายุเอ่อตอนนี้ย่างสามสิบหกอะค่ะ
เกอขอโทษนะคะขอชื่อนามสกุลด้วยค่ะ
ชุติพัฒน์ค่ะ
ค่ะ
ชุติพัฒน์เบญจมสิทธิ์ค่ะ
ค่ะเกิดจังหวัดอะไรคะ
เอ่อ จังหวัดต่างจำไม่ได้อะค่ะประมาณเชียงใหม่อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ประมาณเชียงใหม่นะ อ่า
ค่ะ
คือจำไม่ได้ว่าเกิดจังหวัดไหนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
คุณชุติพัฒน์อย่างนั้นเอาเป็นประประมาณว่าเหนือก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เชียงใหม่นี่แน่หรือเปล่า
อืม
อืมไม่แน่ใจอีกใช่ไหม
ไม่แน่ใจอะค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เพราะว่าค่ะ
จ้ะปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรจ๊ะคุณชุติพัฒน์
เป็นแม่บ้านนะคะ
จ้ะ อ่าเป็นแม่บ้านแต่เป็นแม่บ้านที่จิตใจไม่ค่อยอยู่กับบ้านนะตอนเนี้ย
ค่ะ
เตลิดเปิดเปิงอยากจะทำนู่นทำนี่ไปนู่นไปนี่ใช่ไหมคุณชุติพัฒน์
ใช่ค่ะ
เออเพราะดาวมันร้อนมาได้แปดเดือนแล้วเนี่ย
อืม
นะแปดเดือนเนี้ยตั้งแต่เข้ามา เออเมษาพฤษภาเนี่ยรู้สึกโอ้ยชีวิตฉันอยู่บ้านเหมือนกรงนกในกรงทองใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อยากจะบินออกจากกรงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอ้าวอยากรู้เรื่องอะไรถาม
ค่ะอยากจะรู้ว่าเออ เอ่อโชคลาภอะค่ะ
จ้ะ จ้ะ ว่ามีไหมใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโชคลาภตัวคุณจะต้องได้จากการงานโชคฟลุกฟลุกดวงนี้ได้น้อยมากตั้งแต่เกิดมาจนอายุป่านนี้ถูกหวยกี่หนเนี่ย
ถูกหวยเหรอคะ
อืม
ก็ประมาณ สี่ห้าหนได้อะค่ะ
อ่าถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยอายุสามสิบหกเนี่ยถูกหวยสี่ห้าหน ต่ออายุสามสิบหก
อ๋อช่วงตั้งตั้งแต่ มาถึงสามสิบหกเนี่ยค่ะก็ประมาณสี่ห้าหนได้อะค่ะ
เออเท่ากับสามสิบหกนี่ถูกหวยมาสี่ห้าหนเท่ากับเอ่อห้าปีหรือ เกือบสิบปีถูกครั้งหนึ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออที่อาจารย์เปรียบเทียบนี่คือดวงนี้โชคฟลุกฟลุกจะมีน้อยมากนะจ๊ะ จะได้จากการเสียเหงื่อคำว่าเสียเหงื่อก็คือต้องล้วงลูกเองควักลูกเองต้องทำนู่นทำนี่
อ๋อ
นะคะ
อืม
เออต้องเสียเหงื่อซะก่อนก็เรียกว่าต้องเหนื่อยซะก่อนถึงจะได้เงิน
ค่ะ อืม
เออต้องไปใช้สมองความคิดจะต้องไปบุกป่าฝ่าดงแล้วถึงจะได้ดวงเนี้ย ดวงนี้มีคนมาชวนทำอะไรเนี่ยคุณชุติพัฒน์
อืม ก็ทำธุรกิจเล็กๆอะค่ะ
เออเห็นอยู่เนี่ยอ่ะทำอะไรจ๊ะ
ก็แบบว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับเออ ขายขายตรงอะค่ะ
เออ จ้ะ
ทำทำแล้วก็เหนื่อย
จ้ะ เออตอนนี้ที่อาจารย์ถามนี่เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่ขายตรงแต่มันขายงอนี่ตอนนี้ตัวเราท้อแท้กระป้อกระเปี้ยเลยใช่ไหม
เออใช่ ลงทุนไปแบบโอ้โหแบบ
เออ เออ
เหนื่อยแย่
ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออลงทุนไปเท่าไหร่คุณ
ขาดทุน หมดไปหลายหมื่นนะคะ
เออมันก็ที่อาจารย์ถึงบอกมันไม่ใช่ขายตรงตอนนี้มันขายงอขายคดไปแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วธุรกิจนี้หนูคงไปไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
มันจะไม่ไหวเพราะคุณถอดใจแล้วนี่
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ถอดใจแล้วนี่มันถึงงองอคดคดอยู่เนี่ย
แต่ ใช่แต่ก็ยังดันทำทุลังทำ
คือดันน่ะเสียดายตังค์ที่มันลงไป
ใช่
อยากจะได้คืนกลับมา
หมดไปเยอะแล้วแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินแบบ
อืม
มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันชักหน้าไม่ถึงหลังทุกเดือนทุกเดือน
อืมอืมก็มันจะชักถึงได้ยังไงล่ะถ้าดูตามดวงน่ะมันไปหมดกับค่าใช้จ่ายนะคุณชุติพัฒน์
ใช่ค่ะใช่แล้วอย่างนี้หนูต้องแก้ยังไงดีล่ะคะ
ใช่หรือไม่ อืม แก้ยังไง
มีแบบ
อืม ดวงนี้มันไปเดินทางหมดกับการใช้จ่ายน่ะใช่ไหม
ต้อง
ถ้าถ้าคนจีนก็เรียกค่าโสหุ้ยมันสูงรายรับมันน้อยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เออค่าโสหุ้ยเยอะแล้วรายรับน้อยแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะถูกไหม
ใช่ ใช่
อืมไปทีนึงก็มีค่าใช้จ่ายสังคมเยอะถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
จ้าจ้าจ้า ก็ต้องเพลาๆหยุดหยุดเบาๆไปก่อนนะชะลอช้าไปจนถึง
อืม อืม
เดือนเมษา
โอ้โห
อ่ามันถึงจะเข้าล็อกเข้าลอยเงินก้อนนี้ก็กำลังแกว่งไปแกว่งมา
ปีหน้าเลย
เหมือนเปรยวนไม่รู้จะทำยังไงดีโอละเหโอละหึกอยู่นี่ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะใช่
เออเครียดด้วยนะปิดปิดด้วยนะปิดปิดเปิดเปิดอยู่ทางบ้านเนี่ยนะ
แล้วยัง ค่ะแล้วอย่างนี้หนูจะพอมีโชคลาภเข้ามาบ้างไหมคะเนี่ย
เออ หนูจะได้โชคลาภอย่างนี้ให้ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องทางอย่างนี้พอมีโอกาส
เรื่องที่เรื่องทางเหรอะคะ
เออเช่นเป็นนายหน้าติดต่ออะไรอย่างนี้พอได้แต่ถูกหวยรวยเบอร์นี่อาจารย์บอกปิดประตูไปครึ่งหนึ่งก่อน นะจ๊ะ
เหรอคะเพราะว่าไปหวังกับมากเล่นหวยก็หมดไปเยอะเหมือนกัน
อืม เออก็บอกปิดประตูไปครึ่งหนึ่งก่อนไง
อืมค่ะ
เข้าใจไหมจ๊ะยิ่งเล่นยิ่งหมดอาจารย์ไม่แนะนำ ถ้าอยากจะซื้อจริงๆให้ไปซื้อลอตเตอรี่ครั้งละหนึ่งใบ
อืมใช่ โอ้ค่ะ
นะจ๊ะ ดวงนี้พอดีตกดวงเสียทรัพย์มาตอนไปทำธุรกิจ
ค่ะ
มันก็เลยเสียเงินโอละเหโอละหึกอย่างนี้ละจ้ะนะ
อ๋อ อืม
แล้วดวงนี้อาจารย์แนะนำนะคะในดวงคุณมีสภาวะการเกี่ยวเนื่องสภาวะกรรมด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นดวงนี้เป็นไปได้นะคะ
และ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณไม่ควรเบียดเบียนชีวิตสัตว์เป็นเวลาสามสิบเก้าวันติดต่อกันคุณชิติพัฒน์ ดวงคุณถึงจะพลิกนะจ๊ะให้เริ่มตั้งแต่วันอังคารเพราะดวงคุณเกี่ยวพันกับบารมีเสด็จพ่อรอห้าพระปิยมหาราช
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ใช่หรือไม่
อืม
หัวเราะใช่หรือไม่คะ
<laughs> ก็ไม่แน่ใจอะค่ะแต่ก็
เออดวง
แต่ก็แต่ก็
ดวงคุณมีบารมีท่านคุ้มครองดูแลอยู่นะคะ ไปขอพรกับท่านด้วยกับองค์พระแม่กวนอิมนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
จ้ะสามสิบเก้าวันให้ทำติดต่อกันเริ่มวันอังคาร
เรื่องวันอังคารห้าม
นะคุณจะมีโชคเข้ามา
ห้ามฆ่าสัตว์เหรอคะ
ถ้าคุณทำในช่วงนี้คุณจะมีโชคเพราะดาวมันปิดอยู่อย่างที่บอก
อืม
นะคะจัดผลไม้นะคะและดวงนี้ให้มีนะคะให้คุณซื้อ
ค่ะ
ผ้านะคะ
ค่ะ
ผ้าห่ม ผ้าห่มไปถวายวัดหรือเด็กก็ได้
อืมค่ะ
ผ้าห่มนะคะคุณไปทำซะนะคะ
ค่ะ
นะทำไมถึงให้ซื้อผ้าห่มคุณรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะดวงคุณน่ะมันขาดผ้าผ้าอะไรคะผ้าที่จะนำพาพรมทองรองรับเงินเงินมันถึงรั่วไง
อ๋อ
เป็นการแก้เคล็ดดวงคุณ นะคะซื้อผ้าห่มไปถวายหรือไปให้เด็กกำพร้าเด็กพิการซับซ้อนที่ไหนก็ได้นะจ๊ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อืมให้ทำซะนะ จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นหลังจากนั้นก็ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ตั้งธูปขึ้นธูปอธิษฐาน
ค่ะ อืมหนูชอบ หนูหนูชอบไปแบบว่าอยากกินปลาเงี้ยค่ะก็ปลาสดก็สั่งค่าเงี้ยมันไม่รู้บาปแน่เลยเนาะ
โอ้โหหนูสังเกตหัวหนูสิ สังเกตหัวตัวเองหรือเปล่าว่าปวดท้ายทอยบ่อยๆ
อืม อืมใช่ใช่ค่ะใช่หนูปวดท้ายทอย
สังเกตไหม สังเกตตัวเองไหมว่าปวดท้ายทอยบ่อยๆอืมปวดท้ายทอยอย่างเดียวไม่ว่านะพอปวดเสร็จแล้วมันก็จี๊ดขึ้นศีรษะเลยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ อืม
แล้วหนูว่าเขาทุบหัวปลายังไงล่ะ เอ
อืม
อนั่นล่ะนั่นล่ะหยุดซะหยุดซะก่อนที่เขาเรียกว่า อาจารย์เตือนก่อนภัยจะมาถ้าไม่หยุด รับรองว่าตัวเรา อาจารย์ต้องบอกเลยนะว่าจะต้องมานั่งร้องไห้เลยนะดวงเนี้ย
อืม
อืม เพราะดาวสภาวะวิบากกรรมสิ่งที่มากดทับชะตาเกิดเขาเรียกว่าดาวมรณะการเงิน เงินหนูถึงรั่วออกไปโดยไม่มีสาเหตุเนี่ยแหละ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ได้มานะไม่ใช่เงินไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ได้ซ้ายจ่ายขวาแต่มันจ่ายมากกว่าได้ถูกหรือไม่
ใช่ใช่ค่ะ
นะหนูหยุดฆ่าสั่งฆ่าไม่ได้นะคะถ้าหนูสั่งฆ่าชีวิตเราก็ยิ่งจะถดถอย
อืม
หนูสังเกตตัวเองสิหนูอายุขนาดนี้ทำไมหนูปวดท้ายทอยหนักๆถูกไหม
อืม อืม
ปวดทีนี่ล้าวเลยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เออเหมือนคอตกเลยล่ะนะจ๊ะ
อ่า
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออนี่แหละให้ให้ออกคือเอ่อหนูชุติพัฒน์ที่อาจารย์ถามเนี่ยให้หนูบอกเป็นวิทยาทานว่าสิ่งที่หนูเป็นน่ะใช่หรือไม่เพื่อให้คนอื่นที่ชมรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังจะได้รู้ว่าเราทำกับเขาอย่างไรผลแห่งกรรมนั้นก็กลับมาหาเราแบบนั้นละจ้ะนี่คือเรื่องจริงนะ
อืม
อาจารย์มีลูกศิษย์คนหนึ่งโทรมาจากเมืองกาญนะคะมีอาชีพส่งเนื้อวัวให้กับโรงงานลูกชิ้นแห่งหนึ่งณขณะนี้ไม่เหลืออะไรเลยแล้วเมื่อสองปีที่แล้วสามีเขาโดนทุบหัวที่ลาดพร้าวเนี่ยฆ่าตายถูกฆ่าตายนะ
อืม ค่ะ
เห็นไหมเขาฆ่าวัวยังไงตัวเขาก็ถูกฆ่าตายแบบนั้นอะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ
เห็นไหมคะ
้
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะ อาจารย์นั่งอยู่จุดนี้แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอาชีพขายเนื้อเนื้อหมูอยู่ลาดอยู่สะพานตลาด ตลาดลาดพร้าวนี่แหละอาจารย์ต้องบอกเลยนะคะ
ค่ะ
เหมือนกันเลยตอนนี้เลิกแล้วเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ
อ๋อ
ไม่เหลืออะไรเหมือนกันนะคุณชุติพัฒน์
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้หยุดซะแล้วก็ทำอย่างที่อาจารย์แนะนำนะการเงินถึงจะเขาเรียกปิดถุงเงินที่รั่วให้ดีขึ้นนะจ๊ะแล้วก็
อืม ค่ะ
อาจารย์ต้องบอกว่าชีวิตคนเรานั้นน่ะถ้าเรามุ่งมั่นแล้วเชื่อในการที่เราจะไม่เบียดเบียนคนอื่นรับรองเจ้ากรรมนายเวรไม่เบียดเบียนเราแน่นอนเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขนะคะความสุขเกิดขึ้นที่ใจ
อืม
ถ้าใจเรามีความสุขพลังของร่างกายเกิดขึ้นเราจะหาทรัพย์แสวงหาทรัพย์เราก็มีพละกำลัง ถ้าใจเราไม่สุขกำลังไม่มีหาทรัพย์ยังไงมันก็หาไม่ได้นะจ๊ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกับสิ่งที่น่า
อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจค่ะแล้วช่วงหน้าเรากลับมาเอ็กซเรย์สดกับอาจารย์ทองมีกวักทรัพย์
สนใจ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยตั้งศาสตร์ศาสตร์เอ็กซเรย์ชีวิตอย่างแม่นยำค่ะ
ไฮโดรเจนสติ๊ก